ของฝากจากสูจิบัตรเสียงเขียนโดยศาสนาจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์ตอน พระเยซูรักฉัน การบอกรักใครสักคนโดยพูดว่าผมรักคุณ นั้นไม่ต้องลงทุนอะไรมาก ฟลอยด์แมคคลังพูดว่าการสำแดงความรักโดยพูดกับปากเป็นความรักที่มีราคาถูกที่สุด เพราะปากของคนเรานั้นพูดอะไรก็ได้ บ่อยครั้งคนเราจะพูดพล่อยๆ ผมเคยไปประกาศกับนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงว่า เขาย้อนถามว่าผมรู้ได้ไง ผมบอกว่าพระคัมภีร์บอกไว้ เขาไม่ได้เป็นคริสเตียนไม่เคยอ่านพระคัมภีร์ เขาถามผมอีกว่าใครเขียนพระคัมภีร์ จะเชื่อถือผู้เขียนได้อย่างไร เขาจะเขียนว่ายังไงก็ได้ ผมรู้ว่าพระคัมภีร์เป็นความจริง ถูกเขียนขึ้นโดยการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ น่าเชื่อถือที่สุด แต่ผมตระหนักว่าสำหรับผู้ไม่เชื่อบางคนการอ้างอิงพระคัมภีร์นั้นไร้น้ำหนักสำหรับเขา ทั้งๆที่การอ้างอิงพระคัมภีร์เป็นสิ่งที่น่าเชื่อที่สุด เราร้องเพลงพระเยซูรักฉันรู้แน่พระคัมภีร์มีสอนไว้แท้ เอาละวันนี้เราจะพิสูจน์ว่าพระเจ้ารักเราโดยไม่อ้างพระคัมภีร์ และพิสูจน์ทุกสิ่งได้โดยการสำแดงความรักของพระองค์ ประการที่หนึ่ง เรารู้จักรักพระองค์จากการทรงสร้างสิ่งที่ดีให้เรา เราเกิดมาพร้อมกับโลกอันสวยงามมีระเบียบเป็นประโยชน์กับเราตั้งแต่เป็นทารกน้อยจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเราพร้อมมูลไม่ว่าอาหารแสงแดดอากาศที่เราหายใจจนกระทั่งแร่ธาตุต้นไม้นานาชนิด พระองค์โปรดให้เราสรรพสัตว์ต่างๆ เช่นช้างม้าวัวควายที่ให้ประโยชน์กับเรา ลิ้นของเรารับรสอาหารเปรี้ยวเค็มหวานมันขมเผ็ด อาหารที่เรารับประทานครบรสอร่อยอร่อย เรามีผลไม้ที่ถูกปากเราอย่างยิ่ง เราได้กลิ่นน้ำหอมมะลิลาเวนเดอร์กุหลาบดอกไม้นานาพันธุ์ เราได้โลกสวยงามสบายตาจากใบไม้เขียวขจีและดอกไม้หลากสีเกินสาธยาย ร่างกายของเราต้องการออกซิเจนที่ฟอกเลือด เพราะพระเจ้าทรงจัดเตรียมอากาศที่มีออกซิเจนให้แก่เรา อากาศเช่นนี้มีบนผิวโลกเท่านั้น สูงขึ้นหรือดำดิ่งลงไปก็ไม่มี ผมยกมาเพียงสิ่งละอันพันละน้อย เรารู้ดีว่าเราอยู่ในโลกที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งดี อันเป็นประโยชน์ต่างๆให้เราเพียบพร้อม การที่พ่อแม่จัดสรรสิ่งสารพัดที่ดีไว้ให้ลูก ลูกไม่รู้หรือว่าพ่อแม่รักเขา แท้จริงเราสมควรก้มกราบลงขอบพระคุณพระองค์ด้วยสุดหัวใจและบอกว่า พระเยซูรักฉันรู้แน่ เพราะพระพรเต็มล้นแท้ๆ ประการที่สอง เรารู้จักรักพระองค์จากการไถ่โทษบาปของเรา การเสด็จเข้ามาในโลกเมื่อ สองพัน ปีที่ผ่านมา และการถูกตรึงที่ไม้กางเขนไม่ใช่เทพนิยาย ไม่ใช่จินตนาการ แต่เป็นประวัติศาสตร์ มีการถูกบันทึกโดยคนหลายคน คนแรกก็คือหมอลูกา เป็นนักประวัติศาสตร์ท่านเขียนพระกิตติคุณลูกาและพระธรรมกิจการจากการค้นคว้า ประวัติศาสตร์เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในอดีต เรื่องราวในประวัติศาสตร์ถูกบันทึกขึ้น ให้คนรุ่นหลังอ่าน ก็เหมือนการเรียนรู้ เรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สุนทรภู่หรือเชคสเปียร์ วันนี้ไม่มีใครมาโต้แย้งว่าเรื่องราวของสุนทรภู่ไม่มีจริง เป็นเพียงนิยาย จอห์นแมคโดเวล ได้ชี้ให้เห็นว่าการยืนยันเรื่องพระเยซูนอกเหนือจากพระคัมภีร์นั้นมีมากมายเช่น โคลเนเลียส ทาซิตัส นักประวัติศาสตร์ชาวโรมัน ได้บันทึกไว้ในปีคศห้าสิบสองถึงห้าสิบสี่ เขากล่าวถึง พระเยซูผู้ดำรงพระชนทรงถูกประหารอย่างเป็นทางการในแคว้นยูเดียในสมัยทิเบเรียส ระหว่าง ที่ปอนทัสปิลาตดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการ จากหนังสือหลักฐานแห่งคริสตศาสนาหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเซียนแห่งซาโมซาดา นักเขียนชาวกรีกกล่าวถึงพระเยซูว่าพระองค์ถูกตรึงในปาเลสไตน์เพราะนำลัทธิใหม่สู่โลก พวกคริสเตียนนมัสการพระองค์มาจนถึงทุกวันนี้ จากหนังสือ Evidence That Demand Verdict หน้า แปดสิบสี่ ฟลาเวียส โจเซฟัส นักประวัติศาสตร์ชาวยิว เขียนไว้ในคศสามสิบเจ็ด นักประวัติศาสตร์ท่านนี้หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเคยเล่าว่า ท่านอ่านตำราเขาจบเล่มเล่มหนาเชียว โจเซฟัสกล่าวว่า พระเยซู มนุษย์ผู้มีปัญญา ถ้าหากมันถูกต้องที่จะเรียกเขาว่ามนุษย์ เพราะเขาเป็นผู้ทำกิจน่าอัศจรรย์ เป็นครู ของผู้ที่ยอมรับความจริงด้วยความยินดี เขาชักนำคนยิวและคนต่างชาติมากมายมาหาเขา ชายคนนี้คือพระคริสต์ เมื่อปีลาตตัดสินประหารเขาที่บนกางเขน ตามคำแนะนำของบรรดาผู้นำท่ามกลางพวกเขา พวกคนที่รักเขามาตั้งแต่แรกไม่ได้ทิ้งเขา เพราะเขาปรากฏต่อคนเหล่านั้นในสภาพมีชีวิตอีกครั้งในวันที่สาม ตามที่ผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าได้พยากรณ์ถึงสิ่งเหล่านี้ไว้ รวมทั้งเรื่องน่าอัศจรรย์อีกนับหมื่นเกี่ยวกับตัวเขา และในวันนี้เผ่าพันธุ์คริสเตียนซึ่งได้ชื่อมาจากเขายังคงไม่สูญพันธุ์ไป ผมไม่มีเนื้อที่ที่จะอ้างเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ผู้เสด็จมา ไถ่โทษบาปของเราจากนักประวัติศาสตร์อีกมากมายหลายคน สรุปคือสิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกสอดคล้องกับประวัติศาสตร์ เรารู้จักความรักของพระเยซูได้ง่ายที่สุดเมื่อพระองค์ทรงวายพระชนม์ที่ไม้กางเขนเพื่อไถ่โทษบาปของเรา บาปที่ต้องการลงโทษ นี่คือหลักสากล ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ผู้ใดหว่านพืชใดลงไปก็ต้องเก็บเกี่ยวผลอย่างนั้น ในขณะที่เราเป็นผู้ผิดต้องโทษ เราจะพ้นผิดได้อย่างไร นี่ไม่ใช่ความรอดที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น แต่เป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเราด้วยรักแท้ขันอาสาสมัครเข้ามารับโทษทัณฑ์แทนผู้เชื่อที่สำนึกผิดกลับใจใหม่ รักใหญ่กว่านี้ไม่มี คือเมื่อคนหนึ่งยอมพลีชีพเพื่อสหายเขา นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เรารู้ว่าพระเยซูเอ็นดูรักฉัน สิ้นพระชนม์เพื่อเปิดสวรรค์ ประการที่สาม เรารู้จักรักพระองค์ จากการสัมผัสพระองค์ส่วนตัววันนี้ โจเซฟัสจากโลกนี้ไปยังหลังศตวรรษที่หนึ่งไม่นาน เขาบันทึกจากที่เขาแลเห็นในสมัยนี้ว่าผู้เชื่อ พระเยซูยังไม่สูญพันธุ์ไป คือยังมีสาวกของพระองค์ในยุคสมัยของท่าน ถ้าโจเซฟัสยังมีอายุยืนยาวมาถึงศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด คือยุคของเราวันนี้ เขาต้องเขียนใหม่ว่า ผู้เชื่อพระเยซูทวีขึ้นอย่างมโหฬารทั่วโลก ถามว่าทำไมผู้เชื่อจึงมากขึ้น เพราะผู้เชื่อแต่ละคนได้สัมผัส พระองค์คืนพระชนม์ด้วยตนเอง ทรงสำแดงพระองค์แก่ผู้เชื่อ ร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์คนต่อคนเป็นรายบุคคล ตามพระบัญชาที่สั่งสาวกว่าจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวก นี่เนี่ยเราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปเป็นนิจ การพบสัมผัสพระองค์เป็นการส่วนตัวเป็นเรื่องง่าย เมื่อเราสำนึกผิดกลับใจใหม่ วางใจในการไถ่โทษที่ทรงจัดเตรียมไว้ให้ พร้อมก้าวเดินไปกับพระองค์ต่อไป สิ่งนี้เกิดขึ้นได้คือ พระองค์ทรงรับเราเป็นลูกของพระองค์ และมีชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นกับเรา ตั้งแต่สันติสุขและความปิติยินดีในใจอันล้นพ้น เราจะมีกำลังขึ้น มีชัยชนะ สิ่งที่เราเคยพ่ายแพ้ โดยพระองค์ เราจะรักคนที่ไม่น่ารักได้ พระองค์ทรงประทับเคียงข้างเรา พระเยซูตรัสว่า มีความเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่น เขาจะขับผีออกในนามของเรา เขาจะวางมือบนคนเจ็บ เขาจะหายโรค มีคำพยานผู้เชื่อมากมาย ว่าพระองค์ทรงกระทำการอัศจรรย์ในชีวิตนับตั้งแต่การหายโรค การหลุดพ้นอำนาจสิ่งเสพติด การมีชัยเหนือมารร้ายที่มารบกวน คำตอบในเรื่องเศรษฐกิจและอื่นๆ ทั้งความสามารถพิเศษฝ่ายวิญญาณที่ทรงประทานให้แก่ทุกคนที่ถ่อมใจ เข้ามาเป็นลูกของพระองค์ ทั้งสิ้นนี้เป็นเครื่องบ่งชี้ที่ว่า พระองค์ทรงรักเราอย่างยิ่ง เราจึงรู้ว่า พระเยซูรักฉันหนักหนา เป็นดังนั้นทุกเวลา ขอพระเจ้าทรงอวยพร สวัสดีครับ